นะคะพี่น้อง วันพุธเจอกันค่ะ สำหรับตำลาวข้ามแม่น้ำโขงค่ะ เฮงๆ รวยๆ สามตัวตรงอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะขอแสดงความดีใจเนาะค่ะ กับพี่น้อง FC พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ที่ได้โชคลาภเนาะค่ะ สำหรับตำลาวข้ามฝั่งโขงเนาะค่ะพี่น้อง ด้วยบุญบารมีเนาะค่ะ ของปู่องค์ดำนิลพัฒน์นคราชเนาะค่ะ แห่งวัดทอใหญ่ ทุกๆ ครั้งที่เดินทางไปบ่มีคำว่าบ่ได้โชคลาภ บ่มีคำว่าบ่ได้โชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง กะดีใจนำเบิดสุผู้สุคนค่ะ เพราะว่าสำหรับรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับขนมไทยเฮามันกะหลุดเนาะค่ะ งวดนี้ขนมไทยเฮาหลุด เข้าแต่เลขวิ่งเนาะค่ะ กะเป็น 6 เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝันเห็นท่านปู่พญานาคราช ปู่องค์ดำเนาะค่ะ เมื่อคืนความฝันก็อาจจะยาวนิดนึงเนาะค่ะ เดี๋ยวว่างๆ จะมาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะ บางคนบ่เชื่อบ่ศรัทธาก็บ่เป็นหยัง สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ได้โชคลาภมื้อนี้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง บางคนเพิ่นก็อาจสิบ่เชื่อว่าให้อีหลีเนาะค่ะ ผู้ใดได้มื้อนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปแหน่เนาะค่ะ ว่าได้โชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบก็ซอยได้เท่าที่ซอย ให้โชคลาภก็ให้ได้เท่าที่ให้เนาะค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญกุศลบุญบารมีที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเนาะค่ะ มื้ออื่นสำหรับผู้ใดที่ร่วมทำบุญมาที่ได้โชคลาภ หรือว่าบางคนบ่ได้โชคลาภแต่เห็นเจี๊ยบเดินทางเนาะค่ะ ไปทำบุญทุกมื้อทุกมื้อ ทุกวันทุกวันเนาะค่ะ เพิ่นกะเกิดความศรัทธา เพิ่นกะร่วมทำบุญมา กะจะไปอธิษฐานจิตให้เนาะค่ะ มื้ออื่นจะไปสวดมนต์แผ่เมตตาเจริญภาวนาอยู่โบสถ์เก่าเนาะค่ะ อายุก็เป็นร้อยๆ ปีพุ้นล่ะพี่น้อง บ่ต่ำกว่า 500-600 ปี เพราะว่าสถานที่แห่งนั้นเนาะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เจี๊ยบเว้าไป ณ ตอนนี้เนาะค่ะ เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคล ผู้ใดบ่เชื่อบ่มักกะเลื่อนผ่านไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง เชื่อว่าถ้าเฮาได้ไปอธิษฐานจิตอยู่โบสถ์แห่งนั้นเนาะค่ะ เฮาสิสมหวังทุกประการเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดศรัทธาข่อยแม่นบ่ได้ขนมไทย ข่อยก็มาเอาขนมลาวให้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ได้ดังใจปรารถนา ที่สำคัญสามตัวตรงเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่ร่วมบุญมาเนาะค่ะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็ทักไปในแชทเนาะค่ะ เพราะว่าคนที่จะได้แนวทางโชคลาภกับข่อยก็คนที่ทักไปส่วนโตเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนทำบุญเพิ่นก็มีแชทส่วนโตอยู่แล้วเนาะ ประมาณนั้นล่ะ ผู้ใดศรัทธาข่อยก็ซอยเนาะค่ะ ผู้ใดบ่ศรัทธาข่อย ข่อยก็บ่ว่าหยังเนาะค่ะ เพราะว่าก็เว้าหลายเทื่อแล้ว เพราะว่ามันก็แล้วแต่ศรัทธาไผมันเนาะค่ะ มันบ่มีผีบ้าตัวใดมาถืกเลขคู่มื้อดอกนะ มีก็น้อย ให้พิจารณาคนก็ให้พิจารณาในสิ่งที่เขาเฮ็ด ในสิ่งที่เขาปฏิบัติในแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะพี่น้อง ว่าเขาทำโตแบบใดเนาะค่ะพี่น้อง อย่าไปฟังคำเว้าคน ตัดสินคน ให้ตัดสินที่การกระทำ อย่าไปฟังคำเว้า คำเว้านั้นเว้าจาหวานส่ำใดมันก็เว้าได้ เว้าจาดีส่ำใดมันก็เว้าได้ แต่การกระทำมันเฮ็ดยากค่ะ คนน่ะ บ่มีไผสิไปทำบุญคู่มื้อคือข่อยดอก ช่วงนี้ข่อยก็อยู่แต่วัด บางคนก็ถามว่าข่อยไปเฮ็ดหยังอยู่วัดเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่รู้ค่ะ เข้าวัดยามใดก็ถืกเลขตลอดเนาะค่ะ คนชื่อเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง ติดตามเบิ่งดีๆ ค่ะ ข้อยบ่ได้ลุ้นเฉพาะวันที่ 1 กับวันที่ 16 เนาะค่ะ คนชื่อเจี๊ยบบ่ได้ลุ้นเฉพาะวันที่ 1 กับวันที่ 16 เด้อค่ะพี่น้อง ลุ้นคู่มื้อได้คู่มื้อเนาะค่ะพี่น้อง อิหยังก็ได้ก็ตามแต่ บ่อยากเว้าไปหลายกว่านี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่ทักมาเนาะค่ะพี่น้อง ที่เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ ถึงขนมไทยเราจะหลุด แต่ขนมลาวเราเต็มๆ สามตัวตรง ประมาณนั้นแหละ คอมเมนต์ไว้แน่เนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ได้โชคลาภ บางเทื่อเพิ่นก็บ่เชื่อเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ารอให้ถูกหวยจั่งทำบุญก็ถ้าไปเนาะค่ะ ก็บ่รู้ว่าชาติใดจะได้เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเป็นคนค่อนข้างที่จะเว้าตรง เว้าตรงแบบนี้อยู่แล้วค่ะ แต่เป็นคนที่มีจิตเมตตากว่าพวกที่เว้าจาหวานๆ แน่นอนค่ะพี่น้อง เจี๊ยบให้โชคลาภส่วนมากเจี๊ยบจะให้แต่คนแบบลำบากเนาะค่ะ โอ๊ย ขออภัยเว้าเร็วพี่น้อง คนลำบากคือกันกับข้อยเนาะ คนที่มีฐานะดีๆ เฮ็ดงานเมืองนอกเมืองนา มีฐานะดีๆ ก็ถือว่าดวงเพิ่นดี แต่ก็บ่ค่อยได้ซอยเนาะค่ะพี่น้อง ให้เฉพาะคนที่มีหนี้สิน หรือว่าคนที่เดือดร้อนอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง บางคนถูกหวยทุกมื้อทุกมื้อนี่ คนมีบุญเด้ คนที่จุดธูปหยังก็ออก จะว่าเขาเป็นคนดีหรือคนชั่ว ฝากคอมเมนต์ไว้เนาะค่ะ คิดว่าเขาเป็นคนดีหรือคนชั่ว จุดธูปหยังก็ออก หยิบเลขตัวใดก็ออก ทุกวันทุกวัน จะว่าเขาเป็นคนจั่งใด คนมีบุญบารมีหรือคนจั่งใด คอมเมนต์เบิ่ง เว้าไปก็จะหาว่านั่นนี่เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดที่ร่วมทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบบ่ถิ่มบ่ปาเนาะค่ะ เฮาจะสู้ไปนำกัน ผู้ใดที่มีหนี้มีสินที่มักทำบุญสร้างบารมี เฮาก็จะสู้ไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง สู้ทำบุญไป เจี๊ยบเชื่อว่าบุญบารมีที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างร่วมกัน หรือว่าบุญบารมีที่พี่น้องพยายามเฮ็ด พยายามสร้างในทุกสถานที่ หรือว่าพยายามเฮ็ดกับคนอื่น มันก็ได้บุญเนาะค่ะ ทำบุญบ่จำเป็นต้องเฮ็ดกับเจี๊ยบก็ได้เนาะค่ะ พี่น้องบางท่านก็บอกมาเนาะค่ะ ว่าบ่จำเป็นต้องเฮ็ดบุญร่วมกับเจี๊ยบก็ได้ ก็แล้วแต่เนาะค่ะ แล้วแต่จะพิจารณา เพราะว่าจะให้แบบมานั่งอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างก็คงเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ ให้คิดเสียว่าเนาะค่ะพี่น้อง ให้ได้ค่ะ ให้ได้เบิดแหละ แต่บ่อยากยุ่งกับคนอื่น ให้ตัวเองต้องเจ็บโตเนาะค่ะ ให้ได้หมดค่ะ แต่บ่อยากยุ่ง บ่มีไผอยากโง่เนาะค่ะ ไปยุ่งกับคนอื่นให้สังขารตัวเองต้องเจ็บโตเนาะค่ะ ผู้ใดที่ปฏิบัติอีหลีจะฮู้ในสิ่งที่เจี๊ยบเว้า แล้วก็จะเข้าใจในสิ่งที่เจี๊ยบเว้าเนาะค่ะ ขนาดเทวดาองค์เทพเทวา เจ้าปู่เจ้าย่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่าที่เจี๊ยบคลุกคลี หรือว่าเท่าที่เจี๊ยบรับรู้มาเนาะค่ะ ไผเชื่อก็เชื่อ บ่เชื่อก็แล้ว เพิ่นก็ซอยเฉพาะคนที่เดือดร้อน คนที่แบบมีบุญเด้ คนบ่มีบุญเทวดาเพิ่นยังบ่อยากซอย นับประสาอิหยังมนุษย์คือข้อย แม่นบ่ล่ะ คนบ่มีบุญแม้แต่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังบ่อยากซอย นับประสาอิหยังคือข้อย ข้อยก็เลยบอกให้ทำบุญตลอด เข้าใจในสิ่งที่ ขออภัยพี่น้อง เข้าใจในสิ่งที่ข้อยเว้าบ่พี่น้อง บางคนก็อาจจะบ่เข้าใจ ข้อยก็บ่รู้จะอธิบายจั่งใดเนาะค่ะ ก็ให้เบิ่งการกระทำข้อยในทุกๆ วันเนาะค่ะ มื้ออื่นตั้งจิตอธิษฐานไหว้ขอพรเนาะค่ะ ผู้ใดที่ร่วมไหว้มาก็อนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ สำหรับตำลาวข้ามแม่น้ำโขง เจี๊ยบก็ซอยทุกอาทิตย์ ซอยทุกมื้อเนาะค่ะ ซอยทุกวันที่มันออกเนาะค่ะ ตำลาวข้ามแม่น้ำโขงให้ค่ะ คนทำบุญ ประโยคของข้อย ประโยคติดปากข้อยก็คือ คนทำบุญสมควรถูกหวย คนบ่ทำบุญก็แล้วแต่เนาะค่ะ อย่างแบบชื่อช่องข้อยเลยเนาะค่ะ ก็แล้วแต่ เพราะว่าข้อยก็บ่อยากยุ่งกรรมไผเนาะ คุมื้อนี้ บางเทื่อบางสิ่งบางอย่างเว้ามากไปก็จะรำคาญเนาะค่ะ แต่สำหรับผู้ใดที่ปฏิบัติหรือว่ามักทำบุญ เพิ่นบ่รำคาญดอก เพราะว่าเพิ่นเป็นแบบคนที่แบบน้ำบ่เต็มแก้ว พร้อมที่จะรับฟังผู้อื่นเนาะค่ะ อย่าเป็นคนน้ำเต็มแก้ว ให้พร้อมที่จะรับฟังผู้อื่นบ้างเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นลอดเข่งลอดป่อง เอาแต่เจ้าของรอด มันก็บ่ได้เนาะค่ะ คนเฮา ผู้ใดศรัทธาข้อย ข้อยซอย ผู้ใดทำบุญร่วมกันกับข้อย ข้อยซอย ผู้ใดมีบุญสัมพันธ์กับข้อย ข้อยซอย อยากมีบุญสัมพันธ์กับผู้ใดก็ร่วมบุญกับผู้นั้นค่ะพี่น้อง ถ้าบ่เชื่อบ่ศรัทธา พี่น้องเอฟซีหลายๆ ท่านคือสิบ่โอนเงินฝากทำบุญดอกเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ ก็ถือโอกาสเว้าอีกอย่างเนาะค่ะ บางคนบอกว่าจะให้คือบ่ให้เลยเนาะค่ะ เลขจะให้คือบ่ให้เลย ก็อย่างที่เว้าค่ะพี่น้อง ขนาดเทวดาเพิ่นยังซอยเฉพาะคนที่มีบุญ คนบ่มีบุญเทวดาเพิ่นยังบ่อยากซอย คนชั่วเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นยังบ่อยากซอย ก็ตามนั้นเนาะค่ะ ก็ไปพิจารณานั่งสมาธิเบิ่งจัก 2-3 ชั่วโมง พิจารณาในสิ่งที่เจี๊ยบเว้าเนาะค่ะ ว่าแม้แต่เทวดายังซอยเหลือเฉพาะคนที่มีบุญเนาะค่ะพี่น้อง นั่นละ ประมาณนั้นละ พิจารณาเอา บางเทื่อก็บ่รู้จะอธิบายจั่งใด คือมันอธิบายไปเบิดแล้วเนาะค่ะ บางคนก็ทักเข้ามาขอแนวทาง บางเทื่อเจี๊ยบอ่าน เจี๊ยบบ่ได้ตอบ ก็ว่าโน่นว่านี่ เจี๊ยบก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะ เจี๊ยบก็สาธุอโหสิกรรมให้เนาะค่ะ ก็ให้ต่างคนต่างไปเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าข้อยก็ซอยเฉพาะคนที่ศรัทธาข้อย อ่ะ บางคนก็ อันนี้ก็ช่วงตอบคำถามอาจจะยาว อาจจะมีคนฟังแล้วก็บ่ฟัง ผู้ใดฟังมาฮอดนี่ก็คอมเมนต์ไว้เนาะค่ะพี่น้อง บางคนก็ถามว่าคุณเจี๊ยบไปมูหม่องใด ข้อยบ่มูหม่องใด ข้อยบ่ได้มู บ่ได้สายมูเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยสายทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยเป็นคนสายปฏิบัติ สายทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ไปมูอีหยัง บางคนก็ถามว่าไปเจิมหน้าหม่องใด ไปรดน้ำมนต์หม่องใด มันจั่งสิดีกับชีวิต ถ้าชีวิตเฮาบ่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ หรือว่าเฮาบ่ถือศีลห้าเนาะค่ะพี่น้อง ไปหดน้ำมนต์อยู่ไส ไปเจิมลายมือหม่องใด มันก็บ่ขลัง คนเฮาจะขลัง ของขลังเนาะค่ะ พระหรือว่าอีหยังก็ซ่างที่เฮาแขวน ถ้าเฮาบ่ปฏิบัติเนาะค่ะ มันก็บ่ขลังดอกพี่น้อง ของที่จะขลังได้ก็โตเฮานี่ล่ะ เป็นส่วนหนึ่ง ต่อให้แขวนของขลังแต่เจ้าของด่าล้อพ่อแม่ นินทาคนอื่น ว่าให้คนอื่น มันก็บ่ขลังดอกค่ะ บางคนแขวนเหรียญเรียกทรัพย์ แต่บ่ถืกเลข บางคนแขวนเหรียญเดียวกันแต่ถืกเลขเอาเลขเอา เพราะหยัง เพราะเขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะเขารักษาศีลเนาะค่ะพี่น้อง พวกที่นินทาคนอื่น ใส่ร้ายคนอื่น ว่าให้คนอื่น แม้กระทั่งจิตใจก็ยังว่าให้เขานี่ คือแบบมึงชั่วมากค่ะ บางคนที่แบบ ได้โชคลาภจากเขา ได้การซ่อยเหลือจากเขา ก็ยังบ่ฮู้บุญคุณเขา ได้โชคลาภจากเขาเป็นสิบๆ งวด ก็ยังบ่ฮู้บุญคุณเขา แถมบ่แถมจิตใจลึกๆ ด่าเขาอีก ว่าให้เขาอีก เวลาขอเขาบ่ได้ บางคนก็ลืมบุญลืมคุณคน แถมยังว่าให้เขาอีก มึงชั่วมากค่ะ คนที่ลืมบุญคุณคนอื่น ตอนที่คุณเดือดร้อน ตอนที่คุณไม่มีจะกิน แต่เขาให้โชคลาภคุณ แต่เขาช่วยคุณให้คุณมีเงินใช้หนี้ใช้สิน แต่คุณไม่คิดที่จะทำบุญ แม้แต่น้ำขวดเดียวคุณยังไม่ซื้อให้เขากิน แม้แต่น้ำขวดเดียวคุณยังไม่ทาน ธรรมทานให้เขา ไม่ทานให้เขาเลย เพราะว่าข่อยนี่ล่ะ ข่อยเจอมาหลายรูปแบบแหละ ข่อยซอยเด้อพี่น้อง ข่อยให้แนวทางรัฐบาล แล้วก็แนวทางทุกสิ่งทุกอย่างแต่ละมื้อแต่ละเว็น ข่อยซอยมาเท่าใดแล้ว ได้จากข่อยมาเท่าใดแล้ว บางคนน้ำขวดเดียวยังบ่เลี้ยงข่อย ขอโชคลาภข่อยบ่ได้ แถมยังสาปแช่งข่อย ข่อยสิบอกเด้อ ผู้ใดเว้าให้ข่อย ข่อยอโหสิกรรมให้ แต่อิหยังจะเกิดขึ้นหลังจากนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับกรรมของเจ้าเอง คนที่ลืมบุญลืมคุณคน เวลาคุณแบบเดือดร้อนเนาะค่ะพี่น้อง ลืมบุญลืมคุณเขามันบ่เจริญดอก ได้รับการซอยเหลือจากเขา เจ้าก็สิได้ความซอยเหลือจากเขาครั้งเดียวเนาะค่ะพี่น้อง เขาคือสิบ่โง่เนาะค่ะ เพราะว่าเขากินข้าว เขาบ่ได้กินหญ้า คืออย่างข่อยเนาะค่ะ ซอยเหลือไผไปแล้ว เขาบ่ฮู้จักบุญคุณข่อย ข่อยบ่เสียใจเลยเด้พี่น้อง ข่อยกลับดีใจด้วยซ้ำที่คนคนนั้นออกจากชีวิตข่อย ก็อีกอย่างเนาะค่ะ คนเฮาถ้าอยากฮู้ว่าผู้ใดเนาะค่ะ ผู้ใดคบเฮาจริงใจ หรือบ่จริงใจ ลองขัดผลประโยชน์กับมัน หรือว่าลองบ่มีผลประโยชน์กับมันเนาะค่ะ มันออกจากชีวิตเฮาโลดตั๊ว จากคนที่ทักแชทหากันคู่มื้อ จากคนที่ไลน์หากันคู่มื้อ ถ้าเฮาแบบทำโตบ่มีผลประโยชน์กับมันน่ะ มันออกจากชีวิตเฮา มันบ่โทรบ่ไลน์หาเฮาดอก ลองทำโตบ่มีผลประโยชน์กับเฮา แล้วจะรู้ว่าผู้ใดที่จริงใจกับเฮานะจ๊ะทุกคน ประมาณนั้นแหละ ทำบุญทุกมื้อค่ะ บ่มีหยังค่ะ คนชื่อเจี๊ยบอยู่ได้เนาะ อยู่ได้ย้อนการทำบุญ อยู่ได้ย้อนโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง ข่อยอยู่ได้ย้อนโชคลาภเนาะค่ะ คนที่เขาถูกหวยทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ให้ไปพิจารณาเอาเด้อว่าเขาเป็นคนจั่งใด คนที่เขามีโชคมีลาภตลอด ให้ไปพิจารณาเอาเด้อว่าเขาเป็นคนจั่งใด มันบ่มีไผสั่งสอนไผได้เนาะค่ะพี่น้อง มันบ่มีไผสั่งสอนไผได้ นอกจากโตเฮาสั่งสอนโตเฮาเองเนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เว้ามาก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้อง ซอยเหลือทุกคนค่ะพี่น้อง สำหรับข้ามแม่น้ำโขงเนาะค่ะ ก็อาจจะเป็นวันพุธที่จะถึงเนาะค่ะ มื้ออื่นวันอังคารเฮาจะทำบุญสร้างบารมีอย่างเดียว เดี๋ยววันพุธจะมาให้แนวทางเนาะค่ะ สำหรับตำลาวข้ามแม่น้ำโขงเนาะค่ะพี่น้อง เช่นเก่าเช่นเดิมค่ะพี่น้อง บุญกุศลใดที่ได้เฮ็ดได้สร้างมา รวมถึงบุญกุศลที่พี่น้องร่วมมามื้อนี้เนาะค่ะ เจี๊ยบก็จะไปทำมื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้อง จะไปอธิษฐานจิตให้พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนที่ร่วมบุญมามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ศรัทธาเจี๊ยบ เจี๊ยบซอย ผู้ใดที่ลืมบุญลืมคุณข่อย ผู้ใดที่ลืมบุญลืมคุณข่อย บ่ศรัทธาข่อยละแถมยังลืมบุญลืมคุณข่อยเนาะค่ะพี่น้อง ต่างคนต่างอโหสิกรรมทางไผทางมันเด้อค่ะ เพราะว่าบ่ซอยค่ะ คนแบบนี้ เจี๊ยบบ่ซอยอยู่แล้วค่ะ คนเฮาเนาะค่ะพี่น้อง รู้จักบุญคุณคนอื่นมันเจริญ ถ้าบ่รู้จักบุญคุณคนอื่นมันบ่เจริญ ผู้ใดที่ซ่อยเหลือคนอื่นไปแล้ว เขาบ่เห็นค่าก็อย่าไปเสียใจ ให้ดีใจไว้เลยค่ะ ว่ามึงออกจากชีวิตกูได้ ชีวิตกูรวย มีโชคลาภแน่นอนนะคะพี่น้อง วันพุธเจอกันค่ะ สำหรับตำลาวข้ามแม่น้ำโขงค่ะ เฮงๆ รวยๆ สามตัวตรงอีกครั้งค่ะ อ๋อ ขอแถมท้ายแน่เนาะค่ะพี่น้อง ทุกครั้งที่ข้อยขอพร ขอโชคขอลาภเนาะค่ะ บางคนก็ถามโน่นถามนี่มาเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง หลักๆ เนาะค่ะ เดินทางทำบุญคู่มื้อมันก็ใช้ปัจจัยคู่มื้อเนาะค่ะพี่น้อง ก็ให้ไปพิจารณาเอาก่อนที่จะว่าอิหยังให้เจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง ว่าข้อยบ่มีจิตเมตตา บ่ได้มาซอยข้อยออกเงินไหว้บวงสรวงเด้อค่ะ ถามหวยข้อย ข้อยตอบช้าก็ด่าข้อย ให้คิดซะว่าบ่ได้มาซอยข้อยซื้อของไหว้เด้อ คิดแค่นั้นล่ะ ข้อยบ่เคยขอเงินไผเด้อค่ะ ในการเดินสายทำบุญหรือว่าไหว้บวงสรวง บางคนเพิ่นเห็นเพิ่นศรัทธาเพิ่นก็ซอยในการไหว้เนาะค่ะพี่น้อง ไหว้แต่ละเทื่อนี่บ่ต่ำกว่า 3-4 พัน 3,500 4,000 จะอยู่เนี่ย ผลหมากรากไม้หมากพลูข้อยจัดเต็มอยู่แล้วค่ะ เสียเงินบ่ว่าเสียหน้าบ่ได้เนาะค่ะ คนชื่อเจี๊ยบค่ะ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ วันพุธตำลาวข้ามฝั่งโขงค่ะ